มา มาซดนำกัน <laughs> มาเด้อครับเด้อ มา สุดท้ายท้ายสุด ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ อ่ะ มื้อนี้มาเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้หอยนางรมตัวใหญ่ๆ อวบๆ เลยครับ อ่ะ ราดด้วยน้ำจิ้ม รสเด็ดเลยพี่น้อง สุดยอด สุดเด็ดเคล็ดลับ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โรยด้วย นี่เลย ผักชี อันนี้ของแซ่บ นี่ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มา มากินนำกันพี่น้องเด้อ จ้ะ โอ้ <laughs> มา บ่อะไรห่างพี่น้องเอ้ยครับ มากินนำกันเด้อครับเด้อ มา บัดเนี่ย ทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกันเด้อ เมนูกับแกล้มอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง อร่อย กระถินบ่มีพี่น้อง ว้าว เข้านะครับ เพียบครับ <laughs> มาได้ครับเด้อ อร่อยมาก หอยนางรมทรงเครื่อง สุดยอด ว่ามาเป็นกับแกล้มพี่น้อง อร่อย สุดยอด มีตัวอวบ อันนี้ร้านหมู 108 ร้อย ยำปากแหก ยำ 108 แซ่บปากแหกครับ สุดยอด ครับ คำปมๆ เลย บ่ได้แนวมาขาข้าวพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็ลงไปฉลองละครับ เพิ่นรออยู่ข้างล่าง สุดยอด ใครเดินทางไปทำงานเด้อ ขอให้ <coughs> ขับรถปลอดภัยครับพี่น้อง ขับรถปลอดภัย ขับรถโดยสวัสดิภาพ สงกรานต์เขาว่ากันไหมพี่น้องนะ กรอบ สุดยอดเลย หอยนางรมเวลายำอย่าคลุกนะครับเด้อ เฮ็ดจั่งซี้เลย คันไปคนมัน มันสิกลายเป็นเจลลี่หรือเป็นยางเหนียวๆ ครับ บ่ต้องคน เอาราดจั่งซี้เลย ยอด ได้จักเป๊กเด้อพี่น้องเนาะ อร่อยมาก สุดยอด มา มาซดนำกัน เอ้ย มา <laughs> นำกันพี่น้อง อร่อย ถ้ามีกระถินก็สิหวานครับ คนนี้พี่น้อง ดอกกระถินอ่อนเนาะ แก้ม สุดเท่านั้นล่ะ อันนี้เหลือ <laughs> แต่ต้นหอม เนี่ย โอ้ ยังมีเยอะอยู่ มา มาครับพี่น้อง มาซดนำกัน โอ้ย สุดยอด มา อันนี้หมดแล้วครับ เหลือแต่อันนั้น โอ้ นี่ เหลือตัวหนึ่ง เหลือแต่ต้นหอมแล้วครับ มา สุดท้ายท้ายสุด อร่อยมาก สุดยอด เข้ากัน สุดๆ ครับพี่น้อง <coughs> นะ มื้อนี้ผมก็จะมีนะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อหน้าจะเอาแซ่บไปกินให้ใหม่ เอามาให้เบิ่งใหม่ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ